เคยสงสัยกันไหมครับว่ารองเท้าบูทขนแกะนุ่มๆ อุ่นๆ ที่เราเห็นกันจนชินตา กับรองเท้าวิ่งมาราธอนที่ดูไฮเทคสุดๆ เนี่ย มันจะมาจากบริษัทแม่เดียวกันได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของ 2 แบรนด์ที่ดูเหมือนจะมาจากคนละโลกอย่าง UGG และ Hoka กันครับ ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นคำถามเล่นๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวธุรกิจที่น่าทึ่งมากๆ เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ว่าเอ๊ะสองอย่างนี้มันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง ภาพนี้มันสะท้อนความแตกต่างได้ชัดเจนสุดๆ เลยนะครับ ด้านหนึ่งคือความสบาย ความอบอุ่น เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแฟชั่นในวันสบายๆ แต่อีกด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีและนวัตกรรมล้วนๆ ที่จะพานักกีฬาไปให้ถึงเป้าหมาย และคำตอบก็คือทั้ง 2 แบรนด์อยู่ภายใต้บ้านหลังเดียวกันครับ นั่นก็คือ Deckers Brands ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาใช้ 2 แบรนด์ที่ดูต่างขั้วกันสุดๆ นี่แหละ เป็นเหมือนเครื่องยนต์คู่ที่เป็นหัวหอกในการสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้กับบริษัท เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย เรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ตัวที่กำลังพุ่งทะยานสุดๆ ของ DECKERS ในตอนนี้ นั่นก็คือ Hoka แบรนด์รองเท้าวิ่งที่ต้องบอกว่ามาแรงแซงทุกโค้งจริงๆครับ คือ Hoka เนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นรองเท้าสำหรับทุกคนนะครับ แต่จุดเริ่มต้นของเขาเลยคือตั้งใจทำมาเพื่อนักวิ่งอัลตรามาราธอนโดยเฉพาะ ซึ่งการที่เริ่มแบบเจาะจงกลุ่มมากๆเนี่ยแหละครับที่มันสร้างความน่าเชื่อถือและความขลังให้กับเทคโนโลยีของแบรนด์ได้อย่างมหาศาลเลย แล้วหัวใจของ Hoka มันคืออะไร ก็คือเทคโนโลยี 3 อย่างนี้เลยครับ 1 คือพื้นรองเท้าที่หนาและนุ่มเป็นพิเศษ จนให้ความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆ 2 คือโครงที่ออกมาให้โอบอุ้มเท้าของเราให้มั่นคง และ 3 คือรูปทรงของพื้นที่มันโค้งเหมือนเก้าอี้โยก คอยช่วยส่งแรงให้เราพุ่งไปข้างหน้าได้ดีขึ้นและลื่นไหลขึ้นครับ 59%โอ้โห นี่คือตัวเลขการเติบโตของ Hoka ในปี 2022 นะครับ ซึ่งมันสูงมาก สูงในระดับที่แบรนด์อื่น ๆ ในตลาดได้แต่มองตามตาปริบๆเลย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ Hoka กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทุกคนต้องหันมาจับตามอง เอาละหลังจากที่เราได้รู้จักกับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่าง Hoka กันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเครื่องยนต์อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ UGG ครับ แบรนด์ที่เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ที่มั่นคงที่คอยสร้างอาณาจักรให้กับ Deckers มาอย่างยาวนาน ใครจะไปคิดล่ะครับว่ารองเท้าที่เกิดจากวัฒนธรรมการโต้คลื่นแบบชิลๆในแคลิฟอร์เนีย ที่นักเซิร์ฟเขาใส่กันเพื่อให้เท้าอุ่นหลังขึ้นจากน้ำทะเลเนี่ย จะสามารถเดินทางข้ามทวีป แล้วก็พลิกโฉมกลายเป็นไอเทมแฟชั่นสุดฮิต ที่คนดังระดับโลกต้องมีติดตู้เสื้อผ้ากันได้ แน่นอนว่า UGG เขาก็รู้ตัวดีครับว่าถ้าจะพึ่งแต่รองเท้าบูทสำหรับหน้าหนาวอย่างเดียวเนี่ยคงไปไม่รอดแน่ เขาเลยขยายลายสินค้าออกไปแบบจัดเต็มเลยครับ ทั้งรองเท้าใส่ในบ้าน รองเท้าแตะเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งของใช้ในบ้านก็มีนะทำให้แบรนด์ UGG เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนได้ตลอดทั้งปี ไม่ใช่แค่ช่วงฤดูหนาวอีกต่อไปแล้ว เราเห็นความสำเร็จของทั้งสองแบรนด์แล้วนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วเบื้องหลังล่ะ Deckers เขามีโมเดลธุรกิจยังไง ถึงทำให้บริษัทเติบโตได้อย่างมั่นคง และทำกำไรได้มหาศาลขนาดนี้ เคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือการขายตรงถึงลูกค้านี่แหละครับ ไม่ว่าจะผ่านเว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านของตัวเอง ที่เราเรียกกันว่าโมเดล DTC หรือ Direct to Consumer ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันทำให้บริษัทสามารถควบคุมราคา และที่สำคัญที่สุดเลยคือสามารถเก็บกำไรไว้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าการขายผ่านพ่อค้าคนกลางเยอะเลย พอขายตรงแบบนี้ไม่ต้องแบ่งกำไรให้ใครใช่ไหมครับ มันก็เลยส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยสูงปรี๊ดไปถึง 55.6%เลยทีเดียว ซึ่งในโลกของธุรกิจค้าปลีก ตัวเลขระดับนี้ถือว่าน่าประทับใจและแข็งแกร่งมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่กำไรขั้นต้นนะครับ แต่อัตรากำไรจากการดำเนินงานก็ยังคาดว่าจะสูงถึงประมาณ 21.5%ในปี 2026 ด้วย ซึ่งตัวเลขนี้มันบอกเราว่าบริษัทนี้ไม่ได้แค่ขายของเก่งนะ แต่ยังบริหารจัดการต้นทุนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ อีกด้วย และที่เด็ดไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือในมือของบริษัทเนี่ยมีเงินสดอยู่กว่า 1.41 พันล้านดอลลาร์ แถมแทบจะไม่มีหนี้สินก้อนโตเลยด้วยซ้ำ นั่นแปลว่าอะไร ก็แปลว่า Deckers มีกระสุนเต็มแม็กเลยครับ พร้อมที่จะลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคต หรือถ้าเจอวิกฤตเศรษฐกิจก็สามารถรับมือได้แบบสบายๆ แต่แน่นอนครับว่าในโลกธุรกิจมันไม่มีอะไรง่ายๆ Deckers เองก็ต้องเจอกับคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกัน โดยเฉพาะในสนามรบของรองเท้าวิ่ง ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันดุเดือดสุดๆ เลยครับ ดูจากตารางนี้จะเห็นเลยนะครับว่า Hoka เนี่ยต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆ อย่าง Brooks และก็ยังมีดาวรุ่งมาแรงอย่าง On Running อีก ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็มีจุดเด่น แล้วก็เทคโนโลยีของตัวเองทำให้ตลาดนี้เป็นสมรภูมิที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ นอกเหนือจากการเติบโตทางธุรกิจแล้วนะครับ Deckers ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืน และความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนในยุคใหม่ๆ เกิดความเชื่อมั่น และอยากจะเข้ามาลงทุนในบริษัทมากครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Deckers Brand ครับ บริษัทที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้ง UGG และ Hoka จากข้อมูลทั้งหมดนี้คำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ แล้วในบรรดาคู่แข่งของพวกเขา ใครกันล่ะครับ ที่น่าจะถูกนำมาเจาะลึกเป็นรายต่อไป มีให้เลือก 3 ตัวครับ ระหว่าง On Running แบรนด์น้องใหม่สุดล้ำจากสวิตเซอร์แลนด์ Nike ยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน หรือจะเป็น Adidas แบรนด์ดังจากยุโรปเจ้าของเทคโนโลยี Boost อยากรู้เรื่องราวของใครมากที่สุด ลองโหวตกันเข้ามาได้เลยนะครับ